คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงของผู้เล่นเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม น้องๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ดูอย่างเดียวเด้อ กราบสวัสดีครับ อยู่กับผมกิ้งก่าสล็อตเช่นเดิมเด้อสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเล่นเกม Double Fortune นะฮะ โอเค ไป รอโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะฮะ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กิ้งก่าสล็อตด้วยเด้อ เออ เราจะได้มีกำลังใจนะฮะ โอเคนะฮะ ผมมีงบที่ ห้าพันแปด bet ที่สามสิบ สามสิบอยู่ไหน เออ bet ที่ สามสิบ นะครับ หมุน auto แปดสิบ รอบ โอเค เปิดเทอร์โบไป จะมีอะไรให้เราไหม สัญลักษณ์นี้ก็คือ scatter นะฮะ สัญลักษณ์ตัวจีนๆนี่ฮะ นี่ฮะ scatter สัญลักษณ์เป็น scatter Y ก็เป็น Y นะฮะ เขียน Y เลย เกมนี้ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เวลาเข้า scatter จะมีสองแถวบนล่างนะฮะ ถ้า เข้าทั้งสองแถวก็จะคูณ คูณเพิ่มนะฮะ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าคูณเท่าไหร่ เออ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่า เออ เออ มา พูดไม่ทันขาดคำ <laughs> โอเค แปดหมุนนะฮะ ไป นี่ฮะ คูณแปดนะฮะ อันนี้ นี่ นี่เข้าไป เห็นไหม เห็นไหม คูณเน้นๆนะ เออ อย่างนี้ดิวะ ดีกว่าคลิปก่อนๆอีก คลิปก่อนๆแม่งโคตรจะเกลือเลยแต่ละเกม ต่อ บวกมาหนึ่ง scatter ก็จะได้บวก โอ้โห วายอย่างแน่น อือหือ สี่พันสองอ่ะทุกคน พอไหมล่ะ จบคลิปไหมล่ะทุกคน หรือยังไง เออ อ่ะให้มันหมด หกสิบรอบนี้นะฮะ โอ้โห นิ่งมายาวเลยคราวนี้ นิ่งยาวเลย โอ้โห มึงก็นิ่งกิ๊กเกิน แต่ก็ได้กำไรแล้วแหละ ได้กำไรกำไรมาสี่พันแล้ว หมดรอบนี้ก็จบเลยนะฮะ ไม่ ไม่เพิ่มแล้วนะ เหลืออยู่สามสิบละ กูจะขาดทุนไหมเนี่ย เฮ้ย ขอหน่อย ขอ เฮ้ย ขอหน่อย แถม เออ แถมให้หน่อย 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 ไม่แถมเลยเหรอ ยังไงไม่แถมเลยเหรอ แถมแถม เหลือสิบสามหมุนนะฮะ จะแถมไหม จะแถมไหม โอ้โห มาแค่สองตัว แถม หมดนะฮะ โอเค ผมพอแล้วนะฮะ ถอนคราวนี้ ถอนอยู่วะ <laughs> เออ ใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กิ้งก่าสล็อตด้วยเด้อ แล้วเจอกันคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ